สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจะแนวทางวันพุธ วันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองเดือนธันวาจะสองห้าหกแปดจ้า สรุปแนวทางของวันที่สิบหกกันก่อนจะสำหรับนิเคอิของเฮาเนาะ แนวทางนิเคอิช่วงนี้จับทางยากยาก สำหรับนิเคอิรอบเช้าวันที่สิบหกเด่น หนึ่งกับศูนย์สำหรับผลของรอบเช้าจ้าสามห้าหกล่างห้าห้าพลาดไปจ้า เบิ่งห้าหกอยู่บ่ายมาเช้ามาแต่สลับช่วงนี้จับทางยากกับมักสลับ หาบนหาล่าง หลากมาเบิ้ลหาหานำเข้าไปอีกเนาะของเฮามีหนึ่งหาศูนย์หามาหกหาหาหา สำหรับแนวทางรอบบ่ายจะให้เด่นเจ็ดกับหกผลของรอบบ่าย สามสองเก้าล่างแปดสอง อันนี้ก็สองบนสองล่างสองเก้าแปดสอง ถือว่าพลาดไปเนาะ ถ้าจับได้ตัวเดียวถือว่าเด้งเลยเนาะหากมาบนมาล่างสองก็มาบนมาล่าง ถ้าจับบ่ได้ก็คือสรุปอย่างเดียวเราจะแบบนี้ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางหุ้นนิเคอิของเฮาช่วงนี้อาจสิจับทางยากนิดหนึ่งเด้อพี่น้องจากแนวทางอะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีข่าวและก็มีรุดจากฐานแนวทางผ่านบ่อยๆยังบ่มาตามสูตรค่ะอันนี้สามารถพักๆไว้ได้เนาะรอให้แนวทางมาตามสูตรก็ค่อย ว่ากันใหม่เนาะจ้า ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งจ้ายอมรับว่าช่วงนี้จับทางยากจะสำหรับนิเคอิของเฮาแต่ว่าหุ้นห้างเซ็งกับหุ้นจีนนี่ถือว่าช่วงนี้ยังปังอยู่นิเคอิก็เลยจับทางยากบางเตือบางครั้งก็ สลับจากฐานนี้ปัง หุ้นจีนกับห้างเซ็งอาจสิบ่ปัง ฐานนี้ บ่ปังหุ้นจีนกับห้างเซ็งนี่อาจสิปังแนวทางสามหุ้นนี่ มักอยากสลับจ้ะ จะได้กับเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้ะสำหรับแนวทางมื้อนี้คือเก่าจะเศร้ากับบ่ายได้เลขชนได้โตเดียวกันอีกแนวทางกับจับทางยากคือเก่า วิเคราะห์กันเบิ่งเด้อจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้คือสามกับสองจะเศร้ากับบ่ายบ่มีหยังเลย ไปทางเลขเบิ้ลอีกบางเถื่อกะ ถ้าเบิ้ลบ่มาเด่นมากกะอาจตัวประกบคู่อาจสิจับทางยาก ประมาณนี้จ้ะสำหรับนิเคอิช่วงนี้ ฮะวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้ะสำหรับเด่นสามจับคู่ สามห้า สามหก สามเก้า สามแปด สามสอง สำหรับเด่นสอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สอง สี่ สอง หก เด่นสามรอบบ่าย ถ้าเบิ้ลสิมาค่อยเป็นเบิ้ลของเฮาละกันเนาะเบิ้ลเลขเด่นของเฮาละกันเนาะสามสามสองสอง บางเถื่อบางครั้งก็เลข คำนวณได้ส่วนอีกตัวก็ไปอีกตัวเลขเบิ้ล สามแปด สามหก ห้า สามเก้า สามสองสำหรับสองรอบบ่าย บ่ได้มีหยังเลยตัวนี้มีแต่ตัวเดียวกันเบิดเลย สองหกเด้อจ้าเนี่ย สำหรับโตเด่นของเฮาจ้าเด่นสองรอบบ่ายเน้นสองแปดสองเก้า สามหกสามห้า สองเก้าสองสี่ สามเก้าสามสอง ขอให้มาปังปังเด้งเด้งละกันเนาะเศร้าส้นเศร้ากับบ่ายนี่คือส้นสามส้นสองถ้าเบิ้ลสีมากก็ขอให้เป็นเบิ้ลเลขเด่นของเฮาละค่ะเนาะสำหรับสามสามสองสองเบิ้ลเลขเด่นกะถ้ามักถ้าชอบก็ติดไว้ด้วยละกันเนาะเอาเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าตามที่อธิบายไปในต้นๆคลิปเลยเนาะขอให้มาโตเน้นโตจอละค่ะเนาะจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าถ้าบ่มีตัวมักตัวสอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจ้าเผื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า